เห็นไหมยิ่งใหญ่มาก
ดีเลย
แล้วนี่ก็คือคืนสุดท้ายของเราสำหรับทริประยอง ตอนนี้นะคะเราทำเวลาดีมากเลยอะเรามาเช็คอินตั้งแต่ บ่ายสองครึ่ง ใช่ไหม
อืม
เพราะตอนนี้คือ บ่ายสองสี่สิบห้า ทำเวลาดีมาก เป็นโรงแรมแรกๆที่เราเช็คอินตามเวลา
ใช่แล้วเพราะว่าไม่ต้องเดินทางไกล
ตอนนี้เราอยู่กันที่ Aksorn Rayong โรงแรมจะออกสไตล์ modern ไทย modern
อืมอืมไทยประยุกต์อ่ะ
ไหมเนาะ
อืมอารมณ์แบบไทยประยุกต์ใช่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 
มันเรียกประมาณนี้ไหมแบบ เป็นไทยๆอะเป็นแบบวรรณคดีเป็นรามเกียรติ์เป็น
อืม เออ ใช่
อะไรสักอย่างตะกี้คืออ่านมาเขาก็จะมีแนวกำแพงใช่ป่ะ
ใช่
ก็จะมีแบบ feel แบบรามเกียรติ์อะไรก็ไม่รู้อะเป็นแบบวรรณคดีอะไรประมาณเนี้ย
อืม มีหนุมานนู่นนี่นั่นเดี๋ยวค่อยไปถ่ายให้ดูอืม
เดี๋ยวไปเก็บภาพให้ดู เปิดห้องมาว้า ก็น่ารักอะคือแบบ มันดู modern แล้วดูไทยๆแต่ไม่ได้ดูเก่านะดูแบบ เอ้ย ห้องไม่ได้ใหญ่มากนะคะไทยที่หมอนอนเป็นอ่ะเราลืมชื่อแล้วอะ Deluxe Pool Access ก็ไม่ได้ใหญ่มากนะคะแต่ก็ไม่ได้เล็กจนอึดอัดเนาะเดี๋ยวพาไปดูห้องน้ำก่อนชอบมากแต่ที่ชอบมากกว่าห้องน้ำคือกระจก ใหญ่มาก ส่องไงก็ผอม <laughs> คือแบบว่ามันใหญ่มากอะเต็มตัวเลยอะแล้วก็เมื่อกี้ก็เดินหากันอ๋อตู้เสื้อผ้าเราหายไปไหนอะ ทำไมไม่มีตู้เสื้อผ้านี่ค่ะตู้เสื้อผ้าอยู่ในห้องน้ำ เก๋มากเมื่อกี้เดินหาอยู่ตู้เสื้อผ้าอยู่ไหนวะ อ๋อนี่เลย นี่มีไม้โคงไม้แขวนนะจ๊ะแล้วก็กระเป๋าชายหาดเพราะที่นี่ติดริมทะเล เดี๋ยวเราจะพาเดินออกไปข้างนอกกัน and then อ๋อไดร์เป่าผมแล้วก็เซฟแล้วก็มี ร่ม2 วันนี้ฝนตกนิดหน่อย อ๋อมีตาช่างด้วยค่ะข้ามมันไป
ไม่ใช้ดีกว่า
<laughs> ใช่ใช่ใช่ เข้ามาแล้วก็มีอ่างน้ำเนาะแล้วก็มีชักโครกและเฮียก็รออีกหนึ่งคืนเพราะมันมีสายชำระ พวกนี้ก็จะเป็น amenity ต่างๆมีแปรงสีฟันให้ด้วยนะคะ อ๋อหวี cotton bud จ้าแล้วนี่ก็จะเป็น shower cap ครบนะคะครบเลยแล้วก็ห้องน้ำครบ อ๋อ อันนี้เยอะมากเลยความผ้าขนหนูหนาแน่นนุ่มมีเช็ดตัวเช็ดหัวเช็ดมือแล้วก็สำหรับสระว่ายน้ำข้างนี้ก็จะเป็นโซนอาบน้ำอันนี้ก็จะเป็น shower gel ดูขวดดิเป็นแบบ feel แบบภาษาไทยโบราณเนาะ
อืมเหมือนหลักศิลาจารึกเลย
อะไรอย่างนั้นนะเก๋อะ
<laughs> น่ารักดีเออเก๋ดีเก๋ดี
เก๋มากมันเป็นเหมือนกิมมิคของโรงแรมใช่ปะ
อือฮะ
ที่เขาจะออกแบบไทยๆอะเนาะแล้วเป็นขวด
อืม
เรียกอะไรเซรามิก
เซรามิกครับอืม
เก๋มากอะเนี่ยเป็นแบบลายภาษา
กระเบื้องเซรามิก อืม
โบราณอะ
อืมเป็นลายสีไทยฮะอืมหลักศิลาจารึกอ่ะจริงๆแล้ว
ใช่ใช่ใช่ประมาณนั้นห้องน้ำก็โอเคฝั่ง shower จะเป็นสีดำนะคะ
อืม
ก็โอเค จ้ะ นี่เลยพอเราเดินออกมาเดินเข้ามาจากในห้องใช่ไหมคะก็จะมีเตียงใหญ่ โอ้ยแน่น แน่นนะแน่นแน่นอะ
อืม
แน่นแน่นแต่ไม่ได้เด้งมากนะแน่นแน่น
อืม
แล้วก็มีหมอน5ใบนะคะ
อืม
ไม่ต้องแย่งกันเนาะมีโต๊ะหัวเตียงน้อยๆอยู่สองข้างปลั๊กไฟเยอะเมื่อวานก่อนเราเพิ่งตีกันเรื่องที่ปลั๊กไฟ
อืม
ไม่มีที่เสียบอันนี้คือแยกเลยค่ะของใครของมันเนี่ยเขาจะเป็นลายไทยอย่างเงี้ย
อืม
แบบเนี้ยแบบเนี้ยแล้วก็มีข้างบน
อืม
มีข้างบนแบบนู้นแล้วก็ มีทีวีอยู่ปลายเตียงนะคะพร้อมกับโต๊ะทำงานนิดนึงแล้วนี่ แทน welcome food จ้าพร้อม มีดและช้อนส้อม บางโรงแรมให้แต่ welcome food ไม่ให้มีดนะแพ้แอปเปิล
แค่เอา
<laughs> ก็จะมีทีวีจอใหญ่อันนี้ก็เป็นที่วางของสัมภาระเราหนึ่งคืน อันนี้มีอะไรบ้างเนี่ยสารพัดปลั๊กเลยอะ
อืม
ชอบมีโคมไฟให้ด้วยค่ะ
อืม อืม
แล้วก็ฝั่งนี้จะเป็นตู้เย็น อันนี้
อืม
เครื่องดื่มอันนี้จะเสียตังค์นะคะ
ครับ
อ่าฮะที่ฟรีก็จะมีน้ำดื่ม มาตรฐานสิงห์
อืม
แล้วอันนี้ก็จะเป็นพวกกาแฟ
อืม
กับชาจ้ะ
อืม
แล้วก็จะมีกระติกน้ำร้อนให้ด้วย
อืม
ครี
เยี่ยมเลย
เต้นเต้นเต้น <laughs> และนี้คือห้องที่เราเลือกนะจ๊ะ Deluxe Pool Access นี่เลย พอเปิดห้องมาเราก็จะมี อะไรวะโซฟา
กับที่นั่ง
<laughs> ให้นั่งเล่น
อืม
ไอ้ feel ดีแล้วเราก็เดินสองก้าวตึ้งตึ้งถึงสระ
แล้วก็ลงน้ำไปเลย
ไอ้
ใช่
นี่เลยที่บอกเมื่อกี้ ก็คือแนวกำแพงจะมี ไม่แน่ใจอะ paint สกรีนสักอย่าง
อืมน่าจะเป็นสกรีนเนาะ
ก็จะเป็นรามเกียรติ์ใช่ไหมเฮีย feel นี้น่าจะเรียกน่าจะเป็นรามเกียรติ์เนาะอันนี้ก็จะเป็นเหมือนพาลีสิ้นชีพนี่แล้วเขาก็จะมี
ครับ ใช่เหรอ อืม
อันนี้ภาพที่7พาลีสิ้นชีพ มีภาษาไทยภาษาอังกฤษและภาษาจีนอันนี้คือภาษาอะไร เกาหลี
เป็นภาษาญี่ปุ่นครับ
ญี่ปุ่น อันนี้จีนอันนี้ญี่ปุ่น อันนี้เขาก็จะเป็น เนี่ยตามนี้แหละ
อืม
<laughs> คือถ้าอ่านยาวมาก มีอีกพระรามมีบัญชาให้ประชุมพล ใช่แหละรามเกียรติ์
อืม
เป็นแบบเป็นท่อนสั้นๆอะในบทหนึ่งของเล่มหนึ่งของรามเกียรติ์อันนี้ก็ไม่เซียนซะด้วย
อืม
เขาก็จะมีคำบรรยายบอกอยู่ feel เหมือนมานิทรรศการเล็กๆ
อืม
หนุมานองคตชมพูพานวิ่งไปยังกรุงลงกา เต็มเลยอ่ะ
อืม
เก๋อ่ะเก๋มาก โซนนี้เป็น pool villa pool เลยนะ pool ส่วนตัว
อ่ะ
ขึ้นมาถึงบนเลยอ่ะดูดิ
เดี๋ยวโอเค
1 2 3 4 ชั้น
โอเค
และนี่ก็คือมุมห้อง deluxe pool access ที่เรานอนสระว่ายน้ำคือยาวมากนี่ อันนี้คืออลังมากเลยอ่ะ คุณหมอไม่แน่ใจว่าเป็นพระราหูหรือว่าเป็นหนุมาน
จริงๆมันตอนหนึ่งในรามเกียรติ์ที่
ใช่ไหม เขาก็น่าจะอยู่ในนี้
หนุมานทำเป็นถ้ำถวาย
อะไรสักอย่าง
พระรามเข้าไปพักแต่ลืมไปแล้วว่าตอนไหน
คือสมมุติถ้าจัดงานกลางคืนอีเวนต์ something ก็แบบติดไฟอะไรอย่างเงี้ยก็สวยนะแบบว่าสวยเลยอ่ะ
อืม
นี่ค่ะแล้วก็ด้านหลังมีเป็นบ้านเรือนไทยอ่ะหลายหลังเลยอ่ะเหมือนที่เราดูในละครเลยอ่ะ
อืม
น่าจะเป็นฝั่งบ้านเรือนไทยก็น่าจะเป็นห้องพักแหละ
อืม
แล้วเหมือนก็มีข้างล่างด้วยอะไรอย่างเงี้ย
อืม
สระว่ายน้ำคือใหญ่มาก ใหญ่จริงจัง
อยู่ครัวมหาสมุทรซีฟู้ดคร
หาสัมุทรกินมาแล้วทั้งอาทิตย์
บเฮียอยาก กินปูนึ่งมากกว่า
อยากกินอีกอย่างนี้
เอออยากกินอีก
แล้วคือไงบอกว่าอยากกินกั้ง
เออ
นี่อุตส่าห์บอกน้องว่าขอ2ตัวเล็กๆอันนี้เป็นเมนูกั้งอะไรนะผัดพริกเกลือ
ครับ เออ
แล้วก็อยากอันนี้ก็อยากกินอีก
อืม
ปลาอินทรีทอดน้ำปลา
อืม
อันนี้มาคือด้วยความตื่นเต้นตอนน้องมาเสิร์ฟโอ้
ตกใจ
กุ้งใหญ่มาก
ใช่ใช่
และนี่ก็คือ อะไรที่ขาดไม่ได้เลยในทุกมื้อที่มันมี
กะหล่ำปีผัดน้ำปลาจ้ะ
มาอีกหอยหนึ่งที่ถกกันอยู่
อันนี้เขาเรียกหอยชักตีนซึ่งบางคนก็สับสนเอ๊ะมันคือหอยหวานไหมมันไม่ใช่คือหอยหวานมันเป็นฝาปิดแต่หอยชักตีนเนี่ยเขาจะมีขาเป็นงองอแบบเนี้ยงองอเห็นไหม
ยาก
นี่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 เห็นอันนี้แล้วกันเออมันจะงองอต้องขอบคุณแฟนเพจไม่ต้องเรียกว่าซับเราคนหนึ่งในช่องแนะนำว่า เนี่ย มาชิมอ่ะต้องชิมด้วยแล้วบอกว่ารสชาติเป็นไงไม่งั้นไม่รู้ว่าอร่อยหรือเปล่าขอบคุณท่านสมาชิกด้วยนะที่แบบคอยแนะนำเราขอบคุณมากเลยอ่ะอันนี้เรามาดูอย่างแรกแล้วกัน เมนูแรกที่เราจะชิมก็คือยำผักกูดนะจ๊ะเผอิญว่าของโปรดเฮีย ขอชิมอันนี้ก่อนโอ้ยเข้มข้นมากเลย ดูสีก็แบบ
โอ้สีแบบจี๊ดจ๊าดมากอ่ะ
สุดยอด อืม อร่อยเลย
ส่วนคนทางนี้คือน้ำลายเอือก
ผัดกันทุกทีเฮียถ่าย ม ผักกูดเขาสดมากครับกรอบอร่อยแล้วก็
แบบปรุงใหม่
น้ำพริกเผาอะครับไม่ได้หวานมากแล้วก็มีความเผ็ด เผ็ดได้อยู่เลยเผ็ดเลยอ่ะอันนี้รสชาติดีมากเลย ต้องใส่มีปลาหมึกมีกุ้งมีหอมเจียวมีหอมแดงแล้วมีหัวหอมหอมแดงอยู่ในนั้น
เครื่องครบอ่ะ
เครื่องครบมากรสชาติดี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 เมนูที่สอง
ดูแบบจัดจ้าน
นะครับ โอเค กะหล่ำปลีผัดน้ำปลาถ้าคนออกรสชาติชอบรสชาติออกหวานหน่อยจะชอบร้านนี้ นะเพราะว่าเขาจะออกหวานหวานนิดนึง
น่าจะปรุงรสมาดี
จะไม่ได้เค็มมาก ออกหวานหน่อย เมนูต่อไป เดี๋ยวมาลองหอยเชฟตีนนะครับอาวุธที่ต้องใช้ก็คือ
ไม่จิ้มฟัน
ไม้จิ้มฟัน นี่
นี่จ้า
ก็คือไม้จิ้มฟันต้องมี ไม่มีไม่ได้ นะครับแล้วก็ต้องจิ้มอย่างนี้ ก็ดึงมาอันนี้คือจริงๆแล้วอ่ะร้านนี้เขาก็ดึงมาให้หน่อยหนึ่งแล้วแหละมันก็จะกินง่ายหน่อย
อุ้ยตัวมันใหญ่มากเลยอ่ะ
อันนี้มันจิ้มนะ จิ้มน้ำจิ้มซีฟู้ดนะ อันนี้กินไม่ได้นะ
เอาเหรอ ติ่งมันเหรอ
ทิ่มคอ
ตีน
บาดคอ
ไม่ได้หยาบคายตีนหอย
กินหอย
เหนียวไหมอ่ะ
ไม่เหนียวเลย
จริงเหรอ
นุ่ม นุ่มหนึบ หวานด้วยอันนี้คือปลาฮ่าฮ่าฮ่า
แล้วเขามีน้ำจิ้มด้วยนะ
มีครับมีครับ คือ
อุ้ย
เมนูนี้จริงๆนี่เป็นเมนูโปรดของน้องเหมียวนะครับ ปลาอินทรีทอดน้ำปลาเรามีน้ำยำเป็นยำมะม่วง นะครับนี่ดู
โอ้ยปลาอินทรีเนื้อแน่นมาก
อืม
ดูข้าว
อืม อืม
ฉ่ำด้วยเนาะ
อืม
เนื้อดูแน่นเลยอะดูแน่นแล้วฉำ
อืม่ ปลาอินทรี สด
ๆโอ้
สดเลย เนื้อไม่แข็งแข็งแห้งๆนะ
อืมอืมอืมฉ่ำๆนะเนี่ยคือดูตอนเฮียตัดอะคือเนื้อแบบ
เนื้อแบบ หนึบ
มาก
คือปลาอินทรีสดอร่อย อร่อยมากเลยอันเนี้ยโอเค เนาะเรียกว่ากินเปล่าๆก็อร่อยนะ
ใช่ไหม
ครับไม่ต้องราดน้ำจิ้มเลยยังได้
เออนั่นดิเอามาต่อ
ใช้เนื้อมาต่อเมนูต่อไปนะครับ
แม่
กังคั่วพริกเกลือ
บอกเขาว่าเอาสองตัวเล็กๆแน่นๆเลย
<laughs> จะบอกว่าอันนี้เนี่ยนะเนื้อมันเหมือนอะไรรู้ไหม เหมือนกุ้ง lobster ฮะเนื้อเหมือน lobster มากเลยเนี่ยความหนึบเขาเนี่ย เฮ้ยเหมือน lobster ที่เรากินเลยอ่ะ ใช่ใช่ ว้าว โอ้ ดูนะเชีย เข้าปากแล้ว
เนี่ยลายแตกหัว
อร่อยดูสีหน้าแล้วกัน เกินคำบรรยาย
โอ้ยแต่เนื้อแบบแน่นเด้งแบบเห็นเลยว่าตอนเฮียดึงแบบดึงเนื้อออกมาคือแบบเนื้อแบบ
เกินคำบรรยาย อร่อยจริงอันนี้อร่อยจริง อันนี้อร่อยจริง อันนี้อร่อยจริงอันนี้อร่อยจริง
แดง เด้ง
นี่
แน่นมากเลย
กินคำกินคำยั่ว
เมื่อกี้น้องบอกเราโลละ800ใช่ไหมเผื่อจะไม่ผิด
โลละ 800ครับใช่ใช่เรามาเราสั่งกับข้าวเยอะเราก็เลยบอกว่า
ขอสองตัวละกันจะได้แบ่งกันคนละ
งั้นขอสองตัวละกันเพราะว่ากินคนละตัวใช่ใช่ อ่ะชิมอีกอันนะอร่อยมากเลย
เอออ๋อ
เฮ้ยฟินว่ะ
อ๋อรอจะกินมาแล้ว
อ้าว
เอาไงต่อไปเอาไงปูเหรอ
แต่ปู นี่ข
โอเค
อเปิดขอแกะกระดองให้ดูแล้วกันเพราะว่ามันใช้เวลาในการกินค่อนข้างเยอะ
จริงๆเนี่ยก็จะรู้แล้วแหละว่า
ใช่ใช่เนี่ยอันนี้เขาแบ่งครึ่งมาให้เรานะ
เขาสดหรือไม่สดเอออ๋อ
อืมนี่ไง
อันนี้ตัวผู้ตัวเมีย
ตัวผู้ครับ
เล
ใช่ครับตัวิผู้อืม
ศ เราชอบกินปูตัวผู้
อืม
อุ้ยเนื้อดูอันนี้มากเลยอ่ะ ดูดิ
เนี่ยดูสิดูคุณดูกล้ามเขาเนี่ย
เออ
โอ้
ก็เมื่อกี้เขาอยู่ใน
มือเฮียใหญ่มากเลยนะ
ก็ตะกี้เขาอยู่ในบ่ออกบ่ออกน้องเรียกบ่ออก
ดูกล้ามเขายาวกว่ามือเฮีย บอกออกบอกออกใช่ใช่บอกออกนี่ไงใช่ร้อน
ลง
ร้อนมาก
ดูดิ
ปกติเฮียเป็นคนกินปูเนี่ยจะไม่จิ้มน้ำจิ้มเป็นคนกินปูเนื้อปูเปล่าๆนะไม่จิ้ม
เดี๋ยวคืนน้ำลายไปสองรอบแล้ว
อ่ะเหรอเอากึบกึบอ่ะ อืม
จริงบอก
สดจริง สดจริง
ร้านนี้ต้องโดน
แล้วเนื้อหวานมาก
เดี๋ยวกินเสร็จแล้วเดี๋ยวหมอสรุปยอดให้
อ่ะ ต้อง น้องเหมียวน้องเหมียวทนไม่ไหวละ
เร็ว อันนี้คือผลงานของเฮีย
นี่คือ
กั้งหมดไม่เหลือแล้วจ้า ตัวน้อยเมื่อกี้เหรอ
เออตัวเล็กๆเนี่ยแหละนี่กันเชียง
อ๋อ อุ้ยก็เนื้อแน่นมากเลยนะ
เนื้อแน่นมากอ่ะอืมเนื้อแน่นมาก อร่อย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 
แล้วคือกินโดยไม่ต้องจิ้มน้ำจิ้ม
เพิ่งจิ้มจิ้มผมไม่จิ้มจิ้ม
คือที่ปูอร่อยมันจะเป็นแบบเนี้ยสดอร่อยมันจะมีความหวานอยู่ในตัวของมันเลยแล้วเนื้อมันจะแน่น
อืม อืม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 
แน่นมากอะไรเงี้ยคือแบบอร่อยเวอร์
อืมอืม
เกรียงคือแบบ6อย่างค่ะไม่มีอะไรเหลือคือสภาพที่ดูเละเทะมาก โอเค แล้วก็เดี๋ยวจะสรุปของโรงแรมที่เรานอนเมื่อคืนชื่อ Aksorn โฮเทล
อืม
Aksorn โฮเทลระยองนะคะ
อืม
อ๋ออันนี้เขาเป็นในเครือไมด้า
เขาอยู่ในเครือไมด้าใช่
ไมด้ารีสอร์ทมีไมด้าที่อะไรนะนครปฐมแล้วก็
ไมด้า ไมด้าเดอะ ไมด้าเดอะซีที่หัวหินอะไรเงี้ยมีหลายโรงแรมครับอยู่ในเครือนี้
ไมด้าเดอะซีหัวหิน ใช่ใช่เขามีประมาณ 4-5 โรงแรมเลยที่หมอเห็นจากในโลโก้เขาเนาะ
เยอะมาก อ่าแล้วแบบห้องนี่สไตล์เดียวก็ไม่ใช่สไตล์เดียวกันอยู่ในเลเวลเดียวกัน
ไม่ใช่สไตล์เขาจะเป็นห้องสไตล์โรงแรมจะเป็นออกสไตล์แบบไทยๆคือแบบ
สไตล์แบบ ไทยประยุกต์อ่ะไทย modern อืม
yes เป็นกลิ่นอายของความเป็นไทยเลยอ่ะ
อ่า
หมอว่ามันเก๋ดีนะสวยดีสวยดีชอบชอบแล้วก็ห้องที่หมอนอนใช่ไหมคะเมื่อคืนมันจะเป็น
เก๋ดี
deluxe pool access จองตัวเองก็งงมาก
อืม จำไม่ได้ใช่ไหม
<laughs> จำไม่ได้ว่าเอา pool access ก็ pool access ราคาเต็มอ่ะคือ 3,500 แล้วหมอใช้เที่ยวด้วยกันก็ลบไป 1,400 บาท หมอจ่ายเองอยู่ที่ 2,100 บาท
อืม
เป็นราคาห้องพักรวมอาหารเช้า2คน
อืม
เมื่อเช้าที่เราไปกินอะค่ะมันช่วงจังหวะฝนตกชุลมุนนิดนึงนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยแล้ว
แล้วก็ลูกค้าไม่เยอะมากนะ
เราก็เลยไม่ได้ทันได้ถ่ายอาหารเช้ามาเยอะเท่าไหร่แต่ว่าเขาไม่ได้เปิดเป็นร้านบุฟเฟ่
อืมวันธรรมดา อ่า อืม
สำหรับเมื่อเช้าคนเพราะคนน้อย
เพราะเป็นวันธรรมดาแล้ว
ใช่คนน้อยเขาก็เลยเปลี่ยนเป็นบุฟเฟ่ à la carte ฮะเขาก็จะมีเมนูมาให้เนาะ
<laughs> อืม อืม
ไม่ได้ถ่ายอีกเช่นกัน
แล้วก็นี่เลือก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 อ่า
<laughs> มีเมนูมาให้แล้วเขาก็จะให้เราติ๊กเอาว่าเราอยากทานอะไร
อ่าก็มีสองกลุ่ม ใหญ่ๆก็ American breakfast กับเป็น
เอ อ กับอาหารไทย
อาหารไทยก็จะเป็นพวกข้าวต้มอะไรอย่างเงี้ย
ประมาณนี้ ใช่ใช่
อืม
สำหรับแบบว่ามันก็โอเคแล้วอะประมาณนี้ไม่ได้แย่ไม่ได้มากไม่ได้น้อยสำหรับเราเราว่ามันโอเคแล้วรสชาติอาหารเป็นไงอยู่กิน
อืม ใช่ ใช่
breakfast
ก็อร่อยอยู่นะอร่อยใช้ได้เลย
เป็นไงเขาทำให้ใหม่ใช่ป่ะ
ใช่ครับทำใหม่ทุก
เออมันไม่ได้ทอดอะไรค้างไว้อย่างงี้ใช่ไหมเพราะจากที่เห็นอะมันดูแบบ
เออแล้วก็ใช่ใช่แล้ว เออ
ไข่ดาวเพิ่งทอดมาใหม่อะไรอย่างเงี้ยเนาะเออ
ใช่ไข่ดาวใหม่ๆเหมือนไส้กรอกนี่มาร้อนแล้วก็ครัวซองอร่อยมากขอบอก
เออ ใช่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 
งงเลยกินไปเฮ้ยครัวซองอย่างอร่อย
ใช่ใช่ใช่ก็คือเหมือนพอเราสั่งเซตเสร็จใช่ป่ะคะน้องเขาก็จะเสิร์ฟขนมปังเป็นครัวซองกับขนมปังขาวปิ้ง
ใช่ใช่ส่งมาก่อน
แล้วก็เป็นแยมเป็นเนยอะไรอย่างงี้เขาก็จะเซตให้เป็นจานคือหมดถ่ายรูปแล้วรูปแบบมันหายไปไหนแล้วโทรศัพท์มันค้าง
อ่า ใช่
ปรากฏว่าอันนี้ชอบมากคือเขาอุ่นครัวซองกับขนมปังปิ้งมาใหม่มันก็จะมีความร้อนแบบอุ่นๆอ่ะแล้วขนมปังก็จะหอมๆอย่างเงี้ยเลย
อืม
เพราะว่าบางที่ที่เราไปอ่ะเหมือนเขาปิ้งทิ้งไว้แล้วอย่างเงี้ย
ใช่ครับ
อุ่นทิ้งไว้แล้วมันก็แบบมันไม่อร่อยอ่ะ
ใช่ครับ มันแห้งแล้ว แล้วจริงๆอ่ะ หลายที่เนื้อ texture ของตัวครัวซองอ่ะไม่ค่อยอร่อย
ครัวซอง เออที่นี่อร่อยที่นี่อร่อยตัวไม่ใหญ่
ที่นี่อร่อยเนื้อแบบ เออตัวไม่ใหญ่แต่ว่าหอมเนยนมแบบเออโอเคหอมดีหอมมากอ่ะ
เออ ใช่ใช่ใช่ เนื้อคือเนื้ออร่อยแล้ว
คือใช้แป้งดีใช้เนยดี
ใช่สำหรับมื้ออาหารเช้าบอกเลือกกินข้าวต้มหมู
อืมข้าวต้มหมูอร่อยครับ
ก็ รสชาติดีนะคะดีดีประมาณนี้
ดี ดีครบเครื่องครบเครื่อง
ใช่ใช่ไม่ต้องปรุงเลยอ่ะ
อืม ไม่ต้องปรุงเลยใส่พริกไทยนิดเดียวอืม
เออ ใช่ถือว่าแบบโอเค แล้วก็ส่วนบริการอุ้ยอันนี้ให้10เลย10 10ชอบมากชอบชอบชอบแบบน้องตั้งแต่หน้า front น้องที่ยกกระเป๋าขนของขึ้นรถ
ใช่ถาม เออใช่ ใช่ ใช่
คือทุกคนก็จะแบบ
ห้องอาหารด
ใชี่บริการด
ถามตลอีด
เออรับน้ำเพิ่มไหมคะรับ
จะรับอะไรเพิ่มไหมจะรับขนมปังเพิ่มไหม
เออเพิ่มไหมอะไรอย่างนี้ใช่ใช่ใช่
จะสั่งอะไรเพิ่มไหมถามตลอดเวลา
เออมันโอเคมาก
จนเกรงใจบอกไม่เป็นไรครับ ขอบคุณมากเลย
ใช่สำหรับการบริการที่ห้องที่นอน
อ่าอ่าที่นอกออก
เฮียบอกว่าที่นอน
firm นิดนึงใช่ครับแต่ไม่ได้
firm feel firm feel firm ไม่ได้นุ่มคือฝนตกจริงจังมากเราก็เลยไม่ได้ไปเก็บภาพรวมๆได้เยอะเท่าไหร่
นุ่มมากเท่าไหร่ จะ ฝนตกตั้งแต่เมื่อคืนแล้ว อืม ก็เลยใช่ ใช่คืนจนเช้าก็ยังตกอยู่
ออกมาตอนนี้ก็คือยังตกอยู่นะคะอันนี้คือจะบ่ายโมงแล้วก็ยังตกอยู่
ก็ยังตกอยู่ อืม
เราก็เลยไม่ได้มีภาพจากโรงแรมนี้เยอะเท่าไหร่
ใช่
ไว้ถ้ามีโอกาสเดี๋ยวจะกลับมาซ้ำอีกรอบหนึ่ง
อืมอ่า
สำหรับทริปนี้ที่ระยองก็ขอ bye bye ไปก่อนนะ
ครับบ๊ายบาย